ครับท่านครับในกรณีของนายวิชัย หรือต่อคดีฆ่าเจ๊สายันเจ้าแม่ตลาดโรงเกลือกับเจ๊พวงเนี่ย จะได้รับการปล่อยตัวและรับการประสานมายังไงเพราะจริงเป็นไงครับท่าน
เอ่อ คือขณะนี้นะกองทางกระทรวงยุติธรรมนะก็มีโครงการในการให้ความช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายด้วยทางด้านการบริการด้วยกองทุนยุติธรรมในการขอปล่อยตัวชั่วคราวนะครับเป็นโครงการที่กระทรวงยุติธรรม ดำเนินการเพื่อให้โอกาสกับผู้ต้องขังที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีได้มีโอกาสในการได้รับการประกันตัวแต่กรณีของนายวิชัยเนี่ย ยังไม่เคยได้รับการ แจ้งความประสงค์มาในส่วนของทางเรือนจำนะครับเพราะฉะนั้นเรือนจำยังไม่ทราบเรื่องของการที่เขาจะดำเนินการ เรื่องของการประกันตัวกับทางภายนอกหรือเปล่าครับ
ตามภายนอกนี่คือมาทางว่าทางกระทรวงยุติธรรม
ทางทางหน่วยงานอื่นอาจจะเช่นทางยื่นประกันตัวทางศาลหรืออะไรพวกนี้เราไม่ทราบนะครับ
แต่ในส่วนของทางเรือนจำสระแก้วยังไม่ได้รับการประสานเด็ดขาด
ใช่ครับยังไม่เคยได้รับการประสานครับ
เกี่ยวกับเรื่องนายวิชัยเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้ารับประสานมาเนี่ยขั้นตอนจะเป็นยังไงครับ
เราก็เสนอเรื่องหลักเกณฑ์ของกองทุนเนี่ยทางเราก็เปิดโอกาสให้ผู้ต้องขัง แสดงความประสงค์เราก็จะรวบรวมผู้ต้องขังที่เข้าหลักเกณฑ์แล้วส่งไปที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดซึ่งจะมีคณะกรรมการในการพิจารณาอีกขั้นตอนหนึ่งเพื่อสรุปรายชื่อเสนอกับกระทรวงยุติธรรมต่อไปครับ
ขอบพระคุณครับท่านครับ